บรรยากาศครับ สบายๆ ครับ หลังจากหาปลามาแล้วครับ ปลาเผาพี่น้อง แต่ว่าด้านนี้เตรียมไว้แล้วครับ หมักหมูไว้เรียบร้อยครับ
เอ้ย มันไปเกิดย้อนเดียไกลตรง บ่แน่โมตะโกแม่น่ะอันดัว ฮี มา กุยจุ่มแน่ เฮิงบันเผาหมด
เอ้ย อันข่อยจ้าเนาะ น้ำตาล
ว่าโดยเรื่องบักพร้าวครับพี่น้อง บักพร้าว
จ้าแต่มี
โอ้ นะครับ ไม้ยูคา เศษๆ ครับ ไหม้ดีดีครับ อยากได้บักอันข้าวเหนียวเด้เนาะ ลุงแอด
ครับ ข้าวเหนียวชุบไข่วะ
ข้าวเหนียวชุบไข่
ดิ้งเลย
ชุบไข่อันดีบ่ฮะ
เรื่องพอดีเนาะ ผมก็สิเอาไข่ไปชุบ
ไข่เหมือน
ไข่อีกเทื่อนึง
ไข่ไก่เด้ ไข่เจ้าของเด้
พร้าว
เผาบ่ไก่เด้ เนาะ ถอดผู้เจนนะไก่บ่